มาแล้วมาถ่ายคลิปกันก่อนเอ้ย เอ้ยเคยดูทีวี วันนี้ละไมได้คิวคลอดแล้ว วันนี้พี่ไทย มารอน้องละไมคลอดนะฮะ กล่าวเริ่มต้นก่อนไหมยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวตัวหมีนะจ๊ะวันนี้ครอบครัวตัวหมีจะมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนั่นก็คือน้องละไมนะฮะตอนแรก วันนี้คือวันที่ 15 สิงหาคม 2563 และ ตัวน้องละไมนั้นมีกำหนดคลอดครั้งแรกที่เราตั้งไว้ก็คือ
20
20อะไรนะลูก20 สิงหาคม แล้วก็เลื่อนหนึ่งรอบก็คือมาวันที่17 สิงหาคมแล้วก็เมื่อคืนคืนที่ผ่านมานี่เองเมื่อคืนคืนวันที่14 สิงหาคม ออกมาก็ได้มีโอกาสปวดท้องแล้วก็เลือดออกนิดนึงก็เลยโทรไปตั้งแต่เมื่อคืนโทรหาหมอว่า ปวดท้อง คุณหมอก็ถามว่าจะคลอดเลยไหมก็เลยบอกว่า
ที่นอนมาม่า
ขอคลอดตอนเช้าวันนี้ดีกว่า
ได้
นะฮะก็เลยเราได้เลิกคลอดก็คือวันนี้วันที่15 สิงหาคมเวลา 14 นาฬิกานะครับได้เลิกคลอดของน้องละไมนั่นเองนะฮะก็นี่ครับ นี่คือห้องของมาม่าที่รอ เรามาถึงโรงพยาบาลตั้งแต่ บ่าย8 โมงครึ่ง แล้วก็มาม่าเข้าไปอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีมือถือไม่มีอะไรให้เล่นเลยไม่ได้กินน้ำตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เนี่ยมาม่าก็อยู่คนเดียวอยู่บนห้องคลอด ถ้าจะเป็นวิชยุทธตอนคลอดแต่ไทยป๊าป๊าจะอยู่ด้วยตลอดเลย รอบนี้มาม่าคลอดคนเดียวอยู่คนเดียวและเราก็มาลุ้นกันว่าน้องละไมเกิดมาจะหน้ายับเหมือนพี่ไทยๆหรือเปล่านะครับไทย เข้ากล้องหน่อยมาเร็ว มาเร็ว
น้
เข้ากล้องหน่อยมาเร็ว
โอ้ น้ำ
จะได้เจอน้องแล้วนะโอเคไหม
อุ้ย
เราคลอดที่โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินนะฮะ โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินก็ อยู่ใกล้ๆทะเลนี่แหละนู่นมองเห็นไกลๆลิบๆนะไหมนั่นคือทะเลนะฮะ ก็มีตึกมาขวางอยู่หน่อยนึงนะฮะ คอนโดตอนนี้ที่เขาบอกก็ว่าเต็มแล้ว มาเรามารอติดตามกันต่อไปดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ฉุกละหุกเหมือนกันเตรียมตัวมา คลอดวันนี้เฉย <laughs> นะไม่นอนแล้วเหรอ หันหลังลงสิลูก นอนแทนมาม่าเหรอ
ที่นอนที่นอนที่นอน ที่นอนมาม่า
ใช่ที่นอนมาม่าที่นอนมาม่าสูงไหม ที่นอนมาม่าสูงไหมในไทยไทยขึ้นไปนอนสิ
เจ๊ไปนอน
ไทยไทยนอนนะ
เจ๊ไปนอนตู้
ไทยไทยนอนนะ ไทยไทยไหนไหนไทยไทยนอนไหนไทยไทยหลับตาปีด้วย ไทยไทยนอนแล้วหลับตาปีด้วย <laughs> หันหลังลง หันหลังลงทำไงหันหลังลงอ่ะ
เจ๊ลงไปแล้ว
ไทยไทยลงไปแล้ว
แต่นอนตู้ด้วย
ไทยไทยนอน จะปีนขึ้นปีนลงกี่รอบเนี่ย
เจ๊เขาโดนเต็มมาแล้ว
ไหนหลับตาปีด้วย
A few moments later.
ใครอ่ะ
เห็นละไมไหมเห็นละไมไหมลูก ละไมออกมาแล้วหน้ายับเหมือนได้ให้เลย ยับเหมือนกันเลย ใครลูกละไมใช่ละไมไหม ใช่ละไมไหมลูก น้ำหนักเท่าไหร่ไม่เห็นรู้เลย
นี่เหรอเนี่ยนะ
นะ นี่
โอ้3,600
โอ้ยน้อยกว่าไทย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 3,900โอ้เกต 14.44 เลย น้ำหนัก 3,600 แต่ทำไมท้องโตจังไงเอ้า เอ้ย มินิมีชัดๆออกมาแล้วหนูละไม ละไมมาแล้วร้องใหญ่เลย มองไม่เห็น ไกลไป
เลี้ยว
มีลูก
แล้ว
ทำไมอ่ะ
อุ้ย ร้องไห้อีกแล้ว
เห็นไหม
น้องใครเอ่ย
มีน้องฉาวแล้วลูก
ทำไมทำหน้าแบบนั้น อยาก เปิดไม่ได้
เออ ละไม ใช่ไหม ละไมใช่ไหม ละไมใช่ไหม อุ้ยร้องอีกแล้ว
น้องอีกแล้ว
ร้องอีกแล้ว
A few moments later.
เรามาดูละไมกัน มาดูละไมใช่ไหมลูก
ของเด็กผู้ชายหมดแล้ว
อยู่ในกระเป๋า
<laughs>
แต่ไทยมาดูละไม
มัน น่ะไม่ออกมาแล้ว น่ะไม่ออกมาแล้ว น่ะไม่ออก
น้องตื่น
มา
น้องตื่นแล้ว
เหมือนใคร
แมว
ยิ้มแน่
น่ะ น่ะไม่
ยังน่ารักไหม
ทำไม
น้องไม่น่าบี้เหมือนหนูเลย
ฮะ
น่ารักไหม
อุ้ยตื่นพอดีเลย
หน้าไม่ค่อยบี้ไม่บี้แล้ว
ไม่
โดนลุมละ
น้องไม่บี้
น้องน้องอะลูก น้องของไทยไทยเนี่ยน้องของไทยไทยไง
น้องให้
อุ้ย
น้องของไทยไทย
อุ้ย
เอ้ย
ให้
ร้องไห้
โอ้น้องร้องไห้
อุ้ยน้องร้องไห้แล้ว
เดี๋ยวมาต้องเข้าไปให้นม
มาจะให้นมแล้วลูก
ตื่นพอดี
ไม่ห้าม
หืม
ไม่ทำ น้องอะลูกน้อง
มาพอดีละไมตื่นเลยมาพอดีตื่นเลย
ดูน้อง
ใจ
ดูน้องนอนเซ็กซี่ไหม
ตื่นยัง น้องตื่นยัง
นี่ ไข่
ละไ
ละไม
มีใคร
ม
นี่ไข่
หมาม้าไงลูก
นี่ไข่
พี่อ้อน
คุย สเตอร์
สติ๊กเกอร์
มาจาก
น้องน่ารักปะ
น้องตื่นแล้ว
น้องนอนท่าเซ็กซี่มาก
หืม
มีสเตอร์
เห็นไหม
นะ
อีเกอร์
เต็มมีสเตอร์
ได้
A few moments later.
เห็นไหมน้องร้องแล้วมาทำน้องตื่น้แล้ว
ตอนนี้ อู น้องวีเร็วอุ้ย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 
อุ้ย
มามา
มาม่าค่ะ
ออกมาเข้าไปอยู่กับละไมแล้ว มามาเข้าไปอยู่กับละไมแล้วเห็นไหมอยู่ข้างใน
นั่งอยู่ ไม่นอน
มามาอ
อันนี้ยา
ยู่ข้างในแล้ว
แต่อุ้มแกะไอ
ไอ้
อาจิ
อาทิ นี่ไข่
ตื่นแล้ว
มาดู
หืม
เดมาดูตอน
แทนไทยมาดูก่อน เห็นไหมน้องหลับอยู่
เอาไม่ดูแล้ว
พี่ออนไม่ดูแล้วพี่อูดพี่ออนไปแล้วนุ่น พี่ออนเบื่อแล้วนุ่นพี่ออนดูหนังดีกว่า
วี ดูเอ็มพีไม่มีไปไหน
อ๋อโอเค
อยากดูนก คน
พี่อ้อนหายเหรอ
การ์ตูนละครจะนอนทำไมฮะ หืม ใครเล่านิทานให้น้องก่อนนอนฮะ ฮายโย
A few moments later.
และนี่ก็คือนมมื้อแรกของมาม่าและละไมนะจ๊ะ ปิ้ว แล้ววันนี้เราให้นมไม่ใช่เรามาม่าให้นม ป๊าป๊าไม่มีนมให้ มาม่าก็ให้นมละไม นมจากเต้ามาม่าเอง นะ ที่นี่ค่อนข้าง safety พอสมควรในการ อาวุธออก
ไม่ได้เลย
ก็
ให้แค่พ่อกับแม่
ให้แค่พ่อกับแม่เข้ามา ญาติๆก็อยู่ข้างนอกนั่งดูเกาะกระจกไป นี่ป๊าป๊าก็ได้เข้ามาแล้ว นี่ อยู่ในห้องคลอด ห้องนี้ห้องคลอด ห้องคลอดแบบธรรมชาติที่ไม่ใช่ห้องผ่าตัด ก็มาให้นมในนี้ ตัวเล็กกว่าไทยๆแต่ดั้งโด่ง
สามขีด เล็กกว่า3 ขีดเอง
เล็กกว่า3 ขีดเอง ดั้งโด่งผิว แดง
ตอนนี้ยังแดง
ตอนนี้ยังแดงอยู่ผิวเขาคล้ายๆไทยๆนะ
อืม
หน้ายับน้อยกว่า ไทยๆหน้ายับกว่าเยอะ แต่เดี๋ยวก็คลายว่าไทยๆก็หน้าคลายประมาณสัก3 เดือน4 เดือนก็คลายแล้วคลายความยับ นี่ครับ
หัวสวยนะออกมาใครๆบอกเป็นคนกิริ
เคยบอกว่านอนหงายแล้วหัวแบน
อืม
ไม่ครับไทยๆนอนหงายมาตลอดชีวิต
อืม
หัวก็ยังไม่แบน ไทยๆตอนเด็กๆไม่เคยนอนคว่ำ
ไม่ให้นอน
เพราะนอนคว่ำแล้วมันก็พลิกเอง นอนคว่ำก็พลิกขึ้นมานอนคว่ำก็พลิกขึ้นมา ดังนั้นตัดออกคำว่านอนคว่ำแล้วจะหัวแบน มันเป็นความคิดสมัยโบราณ
ถ้านอนหงายสิ หงายหัวแบน
ถ้านอนหงาย ถ้านอนหงายหัวจะแบน พอนอนคว่ำหัวจะสวย
เด็กจะไหลตาย
เด็กจะไหลตาย
อืมใช่เพราะเขาหายใจไม่ออกเขายังเด็กอยู่
ประกาศรับสมัครพี่เลี้ยงนะฮะ
ขอพี่เลี้ยงให้ได้ค่ะ
ขอพี่เลี้ยงมาให้ไทยๆให้ไทยๆและละไม สองคนนั่นแหละเลี้ยงสองคน ป้าจะต้องทำงาน ตายแล้วกดถ่ายเมื่อกี้ ตายแล้วเดินหลงแล้วเนี่ย น่ารักคือชมลูกตัวเองก็เป็น นายโย
อืม
ปีหน้า
ไม่ให้ถ่ายค่ะ
ไม่ถ่ายก็เขิน เขินนะ เขินนะ ไม่อยู่กล้องใหม่แต่เราเป็นครอบครัวตัวหมี หนูก็เป็นหมีเป็นลูกหมี
หมีตัวสุดท้าย หมีตัวสุดท้าย
อะไรมาทำหมันแล้วนะครับ
มาทำหมันแล้วค่ะหมีตัวสุดท้ายของครอบครัวตัวหมี
มาทำหมันแล้ว เราจะสร้างทีมตะกร้อให้หน่อย
พอแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ
และตอนนี้ เรากำลังจะรับละไมกลับบ้าน แล้วนะฮะ
เผชิญแห่งโลกแห่งความจริง
ได้เวลานอนน้อยแล้วนะจ๊ะ ก็เขาห้ามถ่ายนะฮะข้างในก็จะเก็บไว้แค่ภาพตรงนี้แล้วกันแล้วก็ภาพตอนไปขึ้นรถนะจ๊ะ ยังไงเดี๋ยวได้เจอคลิปละไมเยอะแยะแน่นอน รูปละไมเยอะแยะแน่นอนนะ ได้เวลานอนน้อยแล้ว
A few moments later.
ขณะนี้เรากำลังกลับบ้านแล้ว เราเอารถมารับละไมและพยาบาลกำลังให้เข้าคาซีทอยู่ โอ้เต็มรถเลย
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ก็จะหักๆนะต้องเอาผ้ารอง
ไปแล้วกลับบ้านกันดีกว่าโอเคครับขอบคุณครับผม กลับบ้านกันดีกว่ามาม่า
กลับบ้านค่ะ กลับไปเผชิญโลก
แรกเกิดก็เข้าคาซีทเลยจ้า ไปแล้วขับรถกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ